นะฮะ กำลังสงสัยกันนะครับว่า น้องทำอะไรอยู่ในนี้ หืม ปลาทูปลาทูเล่นอะไรอยู่ในนี้ หืม พี่บูเวฟกับ เบนนี่อยากรู้ด้วยนะครับ อืมแล้วก็เบลล่านะครับ อ่า ก็ เป็นนี่บิดหมายที่ดีครับที่พักหลังเบลล่าเขาจะอยู่แบบที่พื้นอย่างนี้บ่อยขึ้นอ่า ปกติถ้าแมวเขากลัวมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาเลือกเขาไม่ไว้ใจอะไรเนี่ยครับกับพื้นที่เขาจะไปซ่อนอยู่ตามหลืบเนาะหรือว่าอยู่แต่ข้างบนอ่าแบบนี้ครับ ใช้อยู่แต่ข้างบนคือจะไม่อยู่เลยคือที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆ ครั้งเลยเราแทบไม่เคยเห็นเบลล่ามาใช้ชีวิตเดินอยู่ตามพื้นบ้านตามอะไรอย่างนี้เลยนะครับ มีกระโดดขึ้นไปเล่นบนกำแพงบ้างแต่ก็จะระแวงระแวงอยู่ดีเหมือนเขาไม่ได้สนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ช่วงหลังเลยเขารู้สึก เรียกว่าอะไรอะ มีความวิตกกังวลน้อยลง feel free มากขึ้นอยู่สบายใจมากขึ้นนะครับ อืม เหมือนได้ยินเสียงข้างล่างข้างล่างมีเด็กๆอยู่นะครับข้างล่าง แล้วก็ผ่านมานี่พวกนี้ อะไรฮะเงียบ มีแมวตัวหนึ่งนั่งสะกดจิตเราอยู่นะครับ พี่ปาทูน้องปาทูพี่ปาทูน้องปาทู